มาดูลาแมสมุย รีสอร์ทนะครับในวันที่ ผมจะ Check Out นะครับจากห้อง B3 นะครับดูกันอีกรอบ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการตัดสินใจเข้าพักนะครับ คือภายในห้อง ก็เป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่นดีนะครับนะห้องก็กว้างดีนะ ตู้เสื้อผ้านี่ ใหญ่ดีชอบตรงนี้นะครับ นี่คือเตียงนอนนะครับเตียงนอนก็อาจจะแข็งๆไปนิดนึง ก็มีทั้งคนชอบแบบแข็งแบบนุ่มเนาะ โคมไฟเปิดตอนกลางคืนก็สวยสวยดีนะครับนะ ตรงนี้ก็สำหรับที่ เขียนหนังสือ มีกระจก กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นกุญแจ ดอกกลมๆเล็กๆเนาะ ดูในห้องน้ำ ก็จะมีเนี่ยให้นะครับนะมี ครีมนวดผมแล้วก็มีแชมพู มีสบู่ให้ ถ้าไม่พอก็ขอจาก พนักงานได้นะครับนะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละในห้องน้ำ ก็กว้างดีนะครับห้องน้ำกว้างนะครับ ด้านข้างก็จะมี ที่แขวนแบบนี้นะครับ แต่อ่างล้างหน้าก็ค่อนข้างจะสูงไปนิดนึงนะครับ ข้างบนนี่ก็ ไฟ สวยดี ก็มีที่ คลุมผมให้นะครับและที่คลุมศีรษะสำหรับสุภาพสตรี ตู้เสื้อผ้า ดูข้างในนิดนึง เห็นไหมตู้เสื้อผ้าเขาก็จะ กว้าง กว้างมากเลยนะ ข้างบนก็เห็นไหมสูงด้วย นี่คือตู้ แต่ไม่มีตู้เซฟให้นะ หรือห้องอื่นอาจจะมีอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ มองออกไปข้างนอก ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สวยดีรีสอร์ทนี้นะครับน่าพักผ่อนใกล้แหล่งท่องเที่ยว